สวัสดีเพื่อนๆนะผมที่อยู่ใน EP นะครับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันนะครับผมว่าสำหรับ ผมเนี่ยทำคลิปรีวิวสินค้านะครับเป็นคลิปนะครับผมคลิปละ1นาทีนะครับลงทุกวันเลยผมเอาสินค้าจากไหนมารีวิวนะครับสั่งซื้อเองหรือเปล่าหรือว่าได้ของฟรีมาจากร้านค้าครับมี2ทางเลยเพื่อนๆ1คือเราซื้อสินค้ามาเองมารีวิวคือเราใช้งานนั่นเองเพื่อนๆใช้งานเองด้วยนะครับเราสั่งซื้อด้วยเงินของเราเองนี่แหละเป็นลูกค้าปกติแล้วเรานะครับทำนายหน้าด้วยเอามาปุ๊บรีวิวสินค้าที่เราสั่งซื้อมาติดตะกร้านะครับติดตะกร้าทำคลิปนะครับผมทำนายหน้าใน TikTok ด้วย1คลิปนะอย่าลืมครับ1คลิปลงตัดทีเดียวนะตัดต่อทีเดียวทำคลิปทีเดียวลง TikTok นะครับ Shopee Lazada 3 แอปตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเป็นแยก EP การติดตะกร้าของตัว Shopee และของตัว Lazada นะครับผมทำแยกให้อีก2 EP สำหรับเพื่อนๆที่ทำไม่เป็นในการทำคลิปติดตะกร้าใน2แอปนั่นเองแต่ถ้าเกิดในส่วนของ TikTok ผมทำคลิปแล้วแยกให้แล้วสามารถย้อนดูได้เลยนะครับในส่วนของตัว story ที่ผมแยกเอาไว้สำหรับในส่วนของการทำนายหน้า TikTok Lazada และ Shopee นั่นเองครับ1คือเราสั่งซื้อของมาเองแล้วรีวิวนะครับติดตะกร้าสินค้าทำนายหน้า2คือ ขอของจากร้านค้ามารีวิวครับขอของจากร้านค้าครับในนะครับผม Lazada ยังไม่มีนะครับใน Shopee ยังไม่มีให้กดขอของเพื่อมารีวิวจากร้านค้านะจะมีที่เดียวคือในส่วนของ TikTok ครับ TikTok Shop นะครับเป็นที่เดียวเท่านั้นนะครับที่ ให้เราสามารถทำนายหน้าและกดขอของตัวอย่างในร้านค้าที่สามารถขอของตัวอย่างได้นะครับแล้วเยอะที่สุดแล้วนะครับผมใน TikTok กดขอของตัวอย่างใน TikTok ครับสูงสุดคือ5คำขอนะครับต่อ1รอบพอเราทำเรียบร้อยทำรีวิว1อันที่1เรียบร้อยเราถึงจะขอของได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับกดขอของได้ทีละ5ชิ้นนะครับเราขอของชิ้นที่1ทำรีวิวติดตะกร้าเรียบร้อยนะครับเราถึงจะขอของใหม่ได้เรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับทำทีละอันทีละอันทีละ5ชิ้นก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนี่ครับผมทั้งหมดนะที่ผมขอของมานะครับก็จะมีในส่วนของตัว Power Bank e-loop ต่างๆครับเป็นแบบ MagSafe ตัวใหม่ด้วยได้มาฟรีๆสำคัญคือสินค้าตัวอย่างเราได้ฟรีไม่เสียเงินนะไม่ต้องส่งกลับครับตัวนี้ครับรีวิวติดตะกร้าได้เลยทำคลิปรีวิวติดตะกร้าและ2คือไลฟ์นะครับขั้นต่ำ10 นาที ใน TikTok ครับแล้ว1คลิปเนี่ยเราไปลงได้หมดเลยถ้าเกิดร้านค้านี้นะครับเปิดใน TikTok Shopee Lazada นะเราแปะนะครับไปติดตะกร้าเอาคลิปเดียวเนี่ยลงทั้ง TikTok ติดตะกร้านะครับผม Shopee ติดตะกร้าและ Lazada ติดตะกร้าคลิปเดียวได้สินค้าตัวอย่างมาแน่ตัวดีด้วยเพื่อนในส่วนของตัว power bank ต่างๆเนี่ยผมขอมาหมดเลยในส่วนของตัว TikTok นะครับผม Affiliate นั่นเองครับร้านค้าส่งมาให้รีวิวนะครับแล้วเราก็ทำรีวิวให้ร้านค้านั่นเองครับผมในส่วนของขาตั้งอะไรเงี้ยเพื่อนๆอันนี้ก็ได้มาฟรีครับอันนี้ผมขอของมาในส่วนของตัว เครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์นะครับผมตัวเนี้ยผมก็กดขอของมารีวิวเรียบร้อยเพื่อนๆใครที่จะดูนะครับเทคนิคการทำรีวิวนะครับผมคลิปรีวิว1นาทีอย่าลืมครับกดที่ TikTok พิมพ์นะครับผมในส่วนของ i2 รีวิวหรือว่า i2 ลองใช้นะครับไปกดส่องช่องผมก่อนก็ได้นะครับดูก่อนนะครับว่าผมทำยังไงบ้างในส่วนของคลิปรีวิวสินค้าคลิปเดียวนะครับผมรู้ในส่วนของตัว i2 รีวิวใน Shopee i2 ใน Lazada นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้คลิปเดียวลงได้3แอปเลยจบเหนื่อยทีเดียวแป๊บเดียวเพื่อนทำคลิปรีวิวเสร็จ นะครับค่อยไปพากเอาเสียงมาใส่ในคลิปง่ายสุดแล้วจากเทคนิคนะครับผมที่ผมแนะนำครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมไลฟ์สดเนี่ยไอตัวหมุนนะครับผมหมุนโชว์สินค้าอันนี้ก็ได้มาฟรีเพื่อนๆร้านค้าส่งมาให้รีวิวนะครับในส่วนของตัว ไมค์ไร้สายหรือในส่วนของตัวหูฟังนะครับผม Monster ต่างๆครับหูฟัง Lenovo กำลังส่งมานะครับตอนนี้ในส่วนของร้านค้าบางทีอ่ะร้านค้าใน TikTok อ่ะเขาทักมาหาเราอ่ะทั้งแอปไลน์มาทั้งในส่วนของ Inbox ใน TikTok ร้านค้ามาพูดกับเราพูดคุยกับเราขอของไปรีวิวไหมอะไรเงี้ยเราก็ตอบไปเลยว่าขอของมารีวิวนะครับแล้วว่างๆนะครับวันหยุดนะครับเราสามารถทำคลิปรีวิวได้เลยนะไม่จำเป็นต้องแบบทุกวันก็ได้ว่างๆเราก็ทำนะครับผมวันหยุดเราก็ทำเป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งทางครับสร้างรายได้และที่สำคัญคือเราได้ของมาใช้ฟรีด้วยนั่นเองครับเนี่ยในส่วนของตัวหูฟังได้มานะครับผม 3-4 รุ่นแล้วเพื่อนในส่วนของตัวอุปกรณ์อื่นๆนะครับผมพวกรองเท้านะครับชินสตาร์ต่างๆงานดีขายง่ายค่าคอมดีอย่าลืมครับผมฝากกันด้วยช่องผมนะครับ i2 รีวิวทั้งในส่วนของตัว TikTok ครับในส่วนของ Shopee นะครับ Lazada อย่าลืมครับใครที่จะขอของตัวอย่างจากร้านค้าไปทำคลิปรีวิวติดตะกร้าอย่าลืมครับเข้าไปทำนะครับใน TikTok ก่อนขอของมาจากในส่วนของร้านค้าใน TikTok แล้วค่อยทำคลิปรีวิวติดตะกร้าหรือว่าไลฟ์สดอย่างน้อย10นาทีติดตะกร้าให้ร้านค้าด้วยนะครับผมทำคลิปเรียบร้อยนะครับเอาคลิปนี้นะครับไปลงนะครับ TikTok ติดตะกร้านะครับผม Shopee ติดตะกร้าและ Lazada ติดตะกร้าได้เลยนะครับ3แอปเลยนะครับคลิปเดียวไม่ว่าจะเอาคลิปนี้ไปลงครับผม Twitter X ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคลิปนะครับผม Facebook นะครับ Reel ไม่ว่าจะเป็น YouTube Short นะครับผมลงได้หมดเลยนะ ลงได้หมดเลยครับโอเคครับผมเทคนิคดีๆนะครับผมสำหรับการขอของตัวอย่างไปรีวิวติดตะกร้าทำนายหน้ารายได้เสริมนั่นเองครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม